ค่ะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟ เมษสิงห์อ่าธนูนะธาตุไฟนะแล้วก็เด่นๆนะ อันนี้ทั้งหมดก็คือครบสิบสองราศีนะเด่นๆมีเป็น Tower วัน อังคารนะ มีเป็นเอ่อราศีพฤษภนะคือ Hierophant เอ่อ Strength คือราศีสิงห์นะแล้วก็มีราศีธนูนะก็คือ Temperance นั่นเองนะจ๊ะไพ่นะ ตอนนี้นะใน สายตาคนอื่นว่าชีวิตของคุณดูเป็นยังไงบ้างนะก็คือตอนนี้นะคุณ ดู เอ่อเหมือนกับว่าไม่ค่อยแคร์สื่อไม่แคร์ใครนะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ Strength นะคุณอาจจะดูเหมือนกับว่า ผู้ชายที่จะเข้ามาหาคุณนะจะต้องงองอเลยนะจะต้องยอมคุณนะเพราะว่า Strength เนี่ยเป็นไพ่ของความแตกต่าง นะคุณอาจจะได้คู่ต่างชาติก็ได้นะสำหรับคุณนะตอนนี้คุณอาจจะโสดอยู่นะแต่โสดไม่สนิทนะ Queen of Wands เนี่ยเป็นคนที่สวยมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะติดจะ เรียกว่า เอ่อบางคนอาจจะดู สวยแบบแปลกๆเหมือนนางแบบก็ได้นะหรือบางคนก็คือดู fierce นะดูเหมือนมีอะไรข้างในนะก็คือดูมีเสน่ห์นะคนที่เห็นแล้วจะ เรียกว่าชอบคุณนะก็ค่อนข้างจะดูมีเสน่ห์แล้วก็คุณดูเหมือนไม่ค่อยแคร์สื่อไม่แคร์ใครนะเป็นคนที่เข้มแข็งนะเวลาทำงานอาจจะมีลักษณะเป็นผู้บริหาร ก็ได้นะตรงนี้คือนอกจากเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะ มีคู่ที่มีความแตกต่างกันแล้วนะคุณจะเป็นเหมือนช้างเท้าหน้านะเป็นผู้หญิงนำสามีเลยนะคุณอาจจะเป็นคนที่คุมบังเหียนหรือบงการหรือว่าเรียกว่ามีอำนาจนะเขาอาจจะต้องฟังคุณนะหรือเชื่อนะก็คือเอ่อจากภาพนะจะเห็นว่าผู้หญิงนี่คือเขาจะดึงหนวดสิงโตเลยนะแล้วคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ด้วยตัวเองนะ ติดจะบางครั้งก็ออกจะมีอีโก้หยิ่งๆนะแต่ว่าก็มีคนชื่นชมคุณพอสมควรนะหกไม้คุณมักจะได้มาด้วย การต่อสู้ของคุณนั่นเองนะแต่ก็ไม่ได้มาด้วย ง่ายๆโดยกลีบกุหลาบนะ Strength นี่เป็นอะไรที่ก็เหนื่อยอยู่นะไม่เบาเลยนะกว่าจะได้อะไรมานะแต่ว่า เวลาทำอะไรขึ้นมาคุณก็จะประสบความสำเร็จนะแล้วก็ Page of Swords นะคุณอาจจะนะเป็นคนที่ออกหัวรั้นดื้อก็ได้นะแล้วก็แสนงอนอาจจะชอบประชดประชันหรือว่ามีคำพูดที่ออกจะ เรียกว่ายังไง เอ่ออันนี้ก็คือเป็นลักษณะของคนที่ออกขี้หึงด้วยนะใจร้อนคุณอาจจะอายุยังไม่เยอะมากก็ได้นะสำหรับบางคนนะหรือคุณอาจจะมีเด็กเข้ามา ในอนาคตนะอาจจะมีเด็กบางคนแอบสอดส่องคุณอยู่หรือแอบชอบคุณอยู่นะเพราะว่าคุณดู เก่งดูมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็มักจะเจอคนอายุน้อยกว่า เข้าหานะ Hierophant นะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระคุ้มครองอยู่นะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำในศีลในธรรมนะคุณอาจจะเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญบ่อยหรือสวดมนต์บ่อยก็ได้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลคุณอยู่นะแต่ว่าเวลาคุณทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะมันจะกระทบตัวคุณนะให้ ให้อยู่ในศีลในธรรมก็แล้วกันนะเพราะว่าคุณในเมื่อมาทางสายนี้นะคุณก็ต้องยึดทางสายนี้นะเพราะว่าคนที่สวดมนต์บ่อยหรือว่ามีพระคุ้มครองอะไรอย่างนี้หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่นะคุณอาจจะ ทำอะไรแล้วถ้าเกิดไปนอกลู่นอกทางนะมันจะกระทบมันจะเด้งกลับทวีคูณมากับคุณนะเรียกว่าคุณทำเลวไม่ขึ้นนะคุณต้องทำดีนะคุณทำดี ถึงคนไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะทำคุณคนไม่ขึ้นนะแต่ทำเลวก็ทำไม่ขึ้นเหมือนกันนะ สามเหรียญนะก็ช่วงนี้อาจจะมีการต้องพบปะพูดคุยการงานกับ เอ่อเพื่อนร่วมงานนะหรือว่าอาจจะมีคนเอาการงานการเงินมาให้นะแล้วก็ในเดือนธันวาคมนะอาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะ เอ่อ Knight of Wands นะคุณอาจจะมีการออกเดินทางนะในช่วงปลายปีนะอาจจะเป็นช่วงที่ไปเที่ยวหรือไปแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ในโลกกว้างหรือว่าไปเที่ยวไปทริปต่างประเทศอะไรก็มีโอกาสนะอาจจะได้ เอ่อข่าวดีหรือมีโบนัสปลายปีหรืออะไรที่ว่ามีทริปพิเศษของ เอ่อองค์กรหรือว่าบริษัทที่เขาจัดกิจกรรมหรือเปล่าคุณก็เลยได้ไปนะแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคุณอาจจะมีการเริ่มต้นการงานการเงินใหม่ๆหรือได้พบใครบางคนโดยบังเอิญนะ Tower นะก็คือ เอ่ออะไรที่มันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะพบอะไรที่มันมาปะทะอย่างเร็วนะแต่ว่าก็ให้ระวังนะคนที่มาเร็ว เขาอาจจะ เอ่อ มีปัญหาหรือมีอะไรกับคุณในอนาคตได้นะคุณก็นิ่งๆไว้นะควีนเหรียญนะแล้วก็ห้าถ้วยนะให้ระวังว่าจะมีเรื่องราวเสียดายเสียใจนะถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันมากระทันหันปุบปับแล้วคุณรีบคว้าไว้นะอาจจะนะปลายทางอาจจะเสียใจได้นะให้ดูนานๆนะไพ่ว่างั้นนะเพราะว่าควีนเหรียญเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนนิ่งแล้วก็ทำอะไร มั่นคงนะหนักแน่นนะแต่ว่าถ้าคุณเจออะไรที่มันรวดเร็วฉับพลันแล้วรับเข้าไปเนี่ยอาจจะเสียดายเสียใจในภายหลังได้นะก็เป็นการเตือนของไพ่นะส่วนเรื่องของความสัมพันธ์นะก็เรียกว่าโสดมีเสน่ห์มีเด็กเข้ามาชอบนั่นเองนะตามที่พูดแล้วก็เขาอาจจะเป็นคนราศีพฤษราศีธนูก็ได้นะอาจจะเจอปลายปีจากการเงินการงานนะแล้วก็ถ้าเจอรักกระทันหันนะให้ดูดีๆถ้าเข้ามาแบบเร่งเข้าหาคุณไวๆจีบไวๆจะ รีบทำอะไรนะก็อย่าเพิ่งไปรีบ ลงใจลงตัวไปกับเขานะเพราะปลายทางห้าถ้วยคุณอาจจะต้องเสียดายเสียใจได้นะให้ช้าๆนะแล้วก็ทำอะไร อยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นเองนะก็ใดๆก็คือยังคงมีเสน่ห์แล้วก็จะมีเด็กเข้ามาชอบนะแต่คุณก็เรียกว่าก็ยังไม่ค่อยจะแคร์ใครเท่าไหร่นะไม่แคร์สื่อนั่นเองนะเป็นคนเก่งนะเป็นแนว working woman นั่นเองนะรวมๆไปประมาณนี้ค่ะ